สวัสดีครับ ผมนายจิรวัฒน์ สีสูงเนิน รหัส B6509705 วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ Mass Balance Flow Model and Reactor ครับ อันแรกนะครับ ปฏิกิริยาอันดับศูนย์ อัตราการเกิดปฏิกิริยาจะคงที่ตลอดเวลาที่ทำปฏิกิริยา ปฏิกิริยาที่อัตราการเกิดปฏิกิริยาขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารตั้งต้นยกกำลังศูนย์ จะได้ความสัมพันธ์กราฟระหว่างความเข้มข้น A กับเวลา หรือ t จะได้เส้นตรงที่มีความชันลบ k ครับ ดังสมการนี้ จากกราฟจะเห็นได้ว่า แกน y คือความเข้มข้นของ A จะได้ความชัน slope ลบ k ครับ ต่อไปนะครับ ปฏิกิริยาอันดับหนึ่ง ปฏิกิริยาที่อัตราการเกิดปฏิกิริยาขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารตั้งต้นยกกำลังหนึ่ง จะได้ความสัมพันธ์กราฟระหว่าง ln A กับ t จะได้เส้นตรงที่มีความชันลบ k มีสมการดังนี้ครับ และจากกราฟแกน y คือ ln A และแกน x คือ t เวลา ส่วน slope จะได้เป็นลบ k ครับ ต่อไปนะครับ ปฏิกิริยาอันดับสอง ปฏิกิริยาที่อัตราการเกิดปฏิกิริยาขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารตั้งต้นยกกำลังสอง หรือขึ้นกับสารตั้งต้นสองชนิด จะได้ความสัมพันธ์ระหว่างกราฟ 1 ส่วนความเข้มข้น A กับ t เวลา จะได้เส้นตรงที่มีความชัน k ครับ เป็นดังสมการดังสไลด์ครับ จากกราฟจะเห็นได้ว่าแกน y จะได้ 1 ส่วนความเข้มข้น A แกน x จะได้ t ส่วน slope คือ k ครับ ต่อมานะครับ Mass Balance สมดุลมวล คือการพิจารณาการไหลในเส้นท่อในคลองหรือภาชนะ โดยพิจารณาว่ามวลในระบบไม่สูญหายไป ไม่เกิดการสร้างใหม่ หรือย่อยสลายไป ดังนั้นมวลที่ไหลเข้าจะเท่ากับมวลที่ไหลออก ดังสมการ dC1 V เท่ากับ QC0 dt ลบ VR dt ลบ QC1 dt โดยที่ dC1 คือการเปลี่ยนแปลงของสาร A ต่อมา V คือปริมาตรทางปฏิกิริยา Q คืออัตราการไหล R คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาของสาร A C0 คือความเข้มข้นที่เริ่มต้น C1 คือความเข้มข้นขั้นสุดท้าย dt คือเวลาที่เปลี่ยนไปครับ ต่อมานะครับ สไลด์นี้จะพูดถึงถ้าเกิดปฏิกิริยาอันดับที่ 1 R เท่ากับ K C1 ที่สภาวะคงที่ dC1 ส่วน dt เท่ากับ 0 และ T เท่ากับ V ส่วน Q จากการคิดแก้สมการมาจะได้เป็น C1 เท่ากับ C0 ส่วนวงเล็บ 1 บวก K คูณ T วงเล็บครับ ต่อมานะครับ Flow Model จะมี 3 ประเภทคือ Ideal Plug Flow Regime ถือว่าองค์ประกอบของน้ำที่ไหลเข้าระบบเวลาเดียวกัน จะไหลด้วยความเร็วเท่ากัน และออกระบบพร้อมกัน ไม่มีการผสมในแนวการไหล มักใช้พิจารณาระบบที่มีสัดส่วนยาว กว้างสูงสูง เช่น ท่อยาว มีสัดส่วน 50 ต่อ 1 ความเร็วในการไหลไม่มากนัก ต่อมานะครับ Ideal Completely Mixed Flow Regime ถือว่าเมื่อองค์ประกอบของน้ำเข้าสู่ระบบแล้ว จะถูกผสมเป็นเนื้อเดียวกันทั้งระบบทันที คุณสมบัติของน้ำจะเหมือนกันในทุกๆระบบ และเหมือนกับน้ำที่ออกจากระบบ มักใช้ reactor ที่เป็นถังกวนผสม ทรงกระบอก สี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อมา The Intermediate Case Flow Model การไหลในความจริงมีลักษณะอยู่ระหว่างการไหลในอุดมคติทั้งสองแบบข้างต้น ครับและต่อมานี่คือ Ideal Plug Flow Model จากสมการที่เห็นก็คือของ RTD นะครับ Residence Time Distribution Curve เป็นการพลอตระหว่าง C1 ส่วน C0 กับ T ส่วน T average เมื่อ T คือเวลาหลังจาก dry release T average คือเวลาเฉลี่ย V ส่วน Q C0 คือ concentration of red dye at point 2 at time t C0 คือ concentration of red dye release S ส่วน V สีแดงจะปรากฏขึ้นที่ effluent เมื่อใส่ในระบบไประยะเวลา t ซึ่งเท่ากับเวลาเฉลี่ยกักเก็บน้ำ T average หรือที่ T ส่วน T average เท่ากับ 1 ครับ ต่อมานะครับ Ideal Completely Mixed Flow Model ในส่วนของ A มีปริมาตร V อัตราการไหลเข้า Q และอัตราการไหลออก Q ระบบมีการกวนผสมอย่างต่อเนื่อง B สมมุติว่าในระบบมีของเหลวสีขาว C เมื่อหยดมวลของสีแดงเข้าสู่ระบบ มวลสีแดงจะถูกกวนผสมเป็นเนื้อเดียวกับของเหลว เป็นความเข้มข้น C0 เท่ากับ S ส่วน V ที่เวลา t เท่ากับ 0 และถือว่า C0 เท่ากับ C1 ในส่วนของ D เมื่อมีอัตราการไหลต่อเนื่อง สีแดงในระบบ C1 จะถูกเจือจางจนกระทั่งหมดไปจากระบบ ต่อมานะครับ Plug Flow with Depression Model โมเดล Plug Flow แบบมีการกวนผสมในแนวการไหล ในส่วนของ A หยดมวลของสีแดงเข้าสู่ระบบ มีการกวนในระนาบการไหลทำให้ก้อนมวลสีแดงไม่เป็นรูปตรง และ B การผสมทำให้ระยะของมวลสีแดงเพิ่มขึ้น และ C สีแดงที่ออก discharge Taker curve พบว่า average residence time จะน้อยกว่าค่าทางทฤษฎี รูปร่าง curve จะขึ้นอยู่กับลักษณะและขนาดของแท็งก์ Mix Intensity สัมประสิทธิ์การกระจายตัวและตัวแปรอื่นๆ ต่อมานะครับจะพูดถึงปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมครับ อุณหภูมิเนื่องจากของเหลวหรือน้ำที่ปรับปรุงหรือบำบัดคุณภาพ มักจะมีการเจือจางมากแล้ว ดังนั้นอุณหภูมิมีผลน้อยมาก ส่วนเฟสนะครับ ในด้านการปรับปรุงคุณภาพน้ำหรือการบำบัดมักมีเฟสลิควิดเท่านั้น จึงมักเป็นกรณี homogeneous phase ปริมาตรของของเหลวมักเท่ากับปริมาตรถังบรรจุ ความดันมักคงที่ ความหนาแน่นของเฟสไม่เปลี่ยนแปลงครับ ต่อมานะครับจะพูดถึง batch reactor ถังปฏิกิริยาที่ดำเนินการแบบกะเป็นรอบๆ เมื่อ reactant เข้าสู่ระบบ จะถูกกวนผสมทันทีและถูกทิ้งไว้ให้เกิดปฏิกิริยา เมื่อปฏิกิริยาสิ้นสุด reactant จะถูกนำออกจากระบบ การลงทุนระบบแบบนี้จะถูกกว่าแบบ continuous flow การ operate จะยุ่งยากกว่าแบบ continuous flow มักใช้กับระบบขนาดเล็กๆ หรือการทดลองในห้องปฏิบัติการ และนี่นะครับก็คือสมการที่ใช้การหาเวลาในการทำปฏิกิริยาแบบ first order reaction นะครับ เราใช้สมการนี้เพื่อหาเวลาว่าถังนี้ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับ bulk flow reactor จากสมการเมื่อพิจารณาว่าปฏิกิริยาเป็น first order reaction R เท่ากับ K CA จะได้สมการดังนี้ครับ สรุปคือได้ CA 1ส่วน CA 0เท่ากับ E ยกกำลังลบ K คูณ T จะเห็นได้ว่าสมการปฏิกิริยาของ bulk flow เหมือนกันกับ batch reactor นะครับ ดังนั้นถ้าปฏิกิริยามี residence time เท่ากันก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับคือ completely mixed reactor or continuously piled tank reactor คือถังปฏิกรณ์ที่แบบสมบูรณ์นะครับ Continuously stage tank reactor หรือชื่อย่อๆคือ CSTR มักเป็นถังทรงกระบอกทรงเหลี่ยม การกวนผสมเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และถือว่าเป็นการกวนผสมอย่างสมบูรณ์ ถือว่าสสารเป็นเนื้อเดียวกันทั้ง reactor จนทำให้ความเข้มข้นใน reactor เท่ากับความเข้มข้นที่ discharge และนี่ก็คือสมการของถังปฏิกรณ์สมบูรณ์นะครับ จากสมการจะได้ทั้งหมดคือจัดรูปใหม่ได้ หากต้องการเวลา t เท่ากับ CA 0ลบ CA 1ส่วนด้วย K CA 1ครับ Plug Flow and CSTR Plug Flow นะครับจะได้สมการคือ CA 1ส่วน CA 0เท่ากับ e ยกกำลังลบ KT Plug Flow มีประสิทธิภาพสูงกว่าเพราะใช้เวลาน้อยกว่า CSTR ส่วน CSTR จะได้สมการคือ CA 1ส่วนด้วย CA 0เท่ากับ 1 ส่วนด้วย 1 บวก KT CSTR สามารถรองรับ shock load ได้ดีกว่า เพราะมีการกวนผสมสมบูรณ์ในทันที ดังนั้นการพัฒนา performance ของ CSTR สามารถทำได้โดยการต่อ CSTR ขนาดเล็กเป็นซีรีส์เรียกว่า CSTRS แทนการใช้ระบบ CSTR ขนาดใหญ่ ต่อมานะครับจะพูดถึง System Efficiency คือความสามารถของระบบนะครับ ประสิทธิภาพการกำจัดมลพิษ ความสามารถของระบบน้ำเสียเข้าระบบมีค่า BOD เท่ากับ 100 มิลลิกรัม per ลิตร เมื่อบำบัดในถังเติมอากาศแล้วมีค่า BOD EFF เท่ากับ 20 มิลลิกรัม per ลิตร ถามว่าประสิทธิภาพของถังเติมอากาศเท่ากับเท่าใด จากสูตรได้ C in เท่ากับ เอ้ย C in ลบ C out ส่วนด้วย C in ก็คือ 100 ลบ 20 ส่วน 100 คูณ 100%เท่ากับ 80%ครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือในส่วนของ CSTRS นะครับ Continue Stage Tank Reactor Series นะครับ จะเป็นการเชื่อมถังต่อๆกันนะครับ เป็น step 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 แรกคือ first stage ครับ จะได้สมการดังนี้ครับ ต่อมาคือ second stage ครับ แล้วก็แทนค่านะครับ จากสมการทั้งหมดนะครับ จะได้ CAN ส่วนด้วย CA 0เท่ากับ 1 ส่วนด้วย 1 บวก KT ทั้งหมดนะครับ ยกกำลัง n นะครับ ต่อมานะครับ Depressed Plug Flow Reactor นะครับ จากสไลด์นะครับจะได้สมการคือทั้งหมดจะได้สรุปเป็น D เล็กนะครับ เท่ากับ D ใหญ่ส่วน VL นะครับ เมื่อ D เล็กนะครับคือ depression นะครับ ไม่มีหน่วย ส่วน D ใหญ่นะครับคือสัมประสิทธิ์การกระจายตัวนะครับ V คือความเร็วในแนวแกน L คือความยาวถังปฏิกรณ์นะครับ ถ้า D ส่วน VL นะครับ เข้าใกล้ศูนย์คือการกระจายน้อยมากเป็น plug flow นะครับ ถ้า D ส่วน VL เข้าใกล้ infinity นะครับ คือการกระจายสูงมากเป็น completely mixed flow นะครับ แล้วมาถึงสไลด์สุดท้ายนะครับก็คือหน้านี้คือเป็นการสรุปนะครับมี reactor นะครับ 4 ชนิดคือ batch reactor plug flow reactor นะครับ completely mixed reactor นะครับ แล้วก็ depressed plug flow reactor นะครับสำหรับอันดับที่ 1 นะครับ คือ order reactor residence time ของ batch เท่ากับ plug flow reactor นะครับสำหรับอันดับที่ 1 order reactor ของ depressed plug flow และ completely mixed reactor นะครับ จะมี residence time สูงกว่าทั้ง batch และ plug flow โดย completely mixed reactor จะมี T คือเวลามากที่สุดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ CSTR ใช้มากที่สุดครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ